บ่ใจ้สวัสดีนะ สวัสดีบ่ใจ้ ดูนะ
ท่านพิธีกรเพื่อนสมาชิกร่วมสโมสรและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวนวรัตน์ นันตวงศ์ชื่อเล่นชื่อแขก เกิดวันศุกร์ที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2521 ปัจจุบันอายุ 44 ปี บิดาชื่อพ่อทองคำนันตวงศ์ประกอบอาชีพช่างทาสีและช่างตัดผม ปัจจุบันคุณพ่อท่านได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งต่อมลูกหมากและมะเร็งลำไส้ มารดาชื่อ แม่ประนอมงามจันศรีประกอบอาชีพค้าขาย ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ ดิฉันมีน้องชายหนึ่งคน ปัจจุบันแต่งงานมีครอบครัวประกอบอาชีพค้าขายอยู่ที่จังหวัดเลย ประวัติการศึกษา ดิฉันจบประถมศึกษาจากโรงเรียน บ้านวังหม้อธงชัยศึกษา จบระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนเขลางนครลำปาง และได้ศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากโรงเรียนลำปางพาณิชยการและเทคโนโลยี ภาควิชาการตลาด สมัยนั้นมีท่านอาจารย์ดร.นิมิต จีวสนิการ ซึ่งเป็นผู้บริหารในขณะนั้น ชีวิตในวัยเด็กของดิฉันเกิดมาในครอบครัวที่ฐานะค่อนข้างลำบาก ชีวิตส่วนมากจะอยู่ใช้ชีวิตอยู่กับคุณย่าเสียส่วนใหญ่ เพราะว่าคุณพ่อไปทำงานรับเหมาเป็นช่างทาสีอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ ชีวิตในวัยเด็กก็จะคลุกคลีกับคุณย่าหลังเวลาหลังเลิกเรียน เวลาช่วงปิดเทอมหรือว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะไปอยู่กับคุณย่าที่ไร่ที่สวน เพื่อไปช่วยคุณย่าเก็บผัก แล้วก็ช่วงปิดเทอมก็จะไปหารายได้พิเศษ ปลูกกระเทียมตัดตอข้าวค่ะ ที่เขาทำนาเสร็จ หรือว่ารับจ้างทั่วไปที่เขาจ้างเราไปทำค่ะ เพื่อเอารายได้ตรงนั้นมาให้คุณย่าเพื่อเก็บไว้ซื้อชุดนักเรียนเอาไว้เปิดเทอมค่ะ หลังจากที่ปิดเทอมก็ดิฉันก็มีความสามารถพิเศษ คือเล่นดนตรีไทยได้สิ่งที่ถนัดก็คือเป่าขลุ่ย เป่าขลุ่ยแล้วก็ช่วงหลังเลิกเรียน คุณครูก็จะพาไปเล่นดนตรีที่ร้านอาหารเวียงละครห้าหลังเล่นตั้งแต่5 โมงเย็นถึง1 ทุ่มค่ะ หลังจาก1 ทุ่มก็มาเล่นต่อที่ร้านอาหารชมวัง ซึ่งติดกับตลาดกองต้าณปัจจุบัน ดิฉันก็มีรายได้จากตรงนั้นเอามาช่วยเหลือครอบครัวค่ะ พอหลังจากเรียนจบประถม ตั้งแต่จบปวสดิฉันก็ไปสมัครงานที่บริษัท JC Moda ลำปาง ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับผลิตเสื้อผ้าส่งออกต่างประเทศ อยู่ทำหน้าที่ เป็นผู้ช่วยหัวหน้าฝ่าย packing ค่ะ ทำงานอยู่ที่นั่นได้ประมาณ 1 ปี ได้ค่าแรงวันละ 120 บาท ก็ลาออกจากบริษัทนี้ แล้วก็ไปสมัครงานที่บริษัทไพโอเนียจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ทำงานอยู่ที่นั่นได้ 7 ปี แล้วก็กลับมาที่ลำปาง ก็มาทำงานเป็นอาชีพเซลล์ค่ะ เดินขายเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องดูดฝุ่น เครื่องปั่น ตามบ้าน ตามตลาดนัด ศูนย์ข้าราชการค่ะ พอเป็นเซลล์เสร็จ ปัจจุบันก็มาทำงานที่ร้านวาเลนไทน์เฮาส์ หน้าที่แรก ๆ เลยที่เข้ามาทำที่ บริษัทวาเลนไทน์เฮาส์ก็เป็นพนักงานขาย ไปประจำเป็นไปประจำขายที่จังหวัดเชียงราย จังหวัดแพร่ แล้วก็หน้าที่ปัจจุบันก็อยู่แผนกจัดซื้อและวางแผน อนาคตเป้าหมายของดิฉันก็คือดิฉันอยากมีเงินเก็บ แล้วก็มีบ้านหลังเล็ก ๆ และสิ่งที่ฉันภูมิใจตอนนี้ก็คือดิฉันได้บริจาคอวัยวะ แล้วก็ร่างกายให้กับสภากาชาดไทยค่ะ แล้วก็เป้าหมายในอนาคต ดิฉันหวังว่าดิฉันจะเป็นนักพูดที่ดี ได้ค่ะ